ขาวมีการเปิดเผยแผนการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี โดยรอการอนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐหรือ เอฟ ดี เอ คณะบริหารภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดน มีการประกาศแผนการดังกล่าวเพื่อรับประกันค่ะ ว่าจะสามารถกระจายวัคซีนให้ครอบครัวทั่วสหรัฐได้อย่างรวดเร็วและเท่าเทียม ถ้าเกิดวัคซีนได้รับอนุมัติใช้งานในเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี จากคณะกรรมการที่ปรึกษาอิสระของสำนักงาน ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมและการประชุมของคณะกรรมการที่ปรึกษาอิสระของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐ หรือ ซี ดี ซี ในวันที่ สองถึงสาม พฤศจิกายน ทำเนียบขาวยืนยันนะคะ ว่าพร้อมฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีทันทีที่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน เนื่องจากมีการจัดซื้อและสำรองวัคซีนสำหรับฉีดให้กับเด็กกลุ่มนี้แล้ว ยี่สิบแปด ล้านคน ย้อนกลับไปสัปดาห์ก่อน สถาบันกุมารเวชศาสตร์อเมริกันมีการรายงานเรื่องของเด็กในสหรัฐอเมริกามากกว่า หก ล้านราย มีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นบวกนับตั้งแต่เกิดโรคระบาดใหญ่ ยอดผู้ป่วยใหม่วัยเด็กแต่จุดสูงสุดเมื่อเดือนกันยายนมากกว่า สองแสนห้าหมื่น รายค่ะ ทางเดนิส คันนิงแฮม กุมารแพทย์ และผู้อำนวยการด้านการควบคุมและป้องกันการติดเชื้อแห่งระบบสุขภาพเฮนรี่ฟอร์ดมีการชี้แจงว่าการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ป่วยเด็กนั้นเป็นผลมาจากการกลับมาเปิดการเรียนการสอนตามปกติในโรงเรียน และการผ่อนปรนข้อบังคับสวมหน้ากากอนามัย ซึ่งปีที่แล้วมีข้อบังคับสวมหน้ากากอนามัยที่เข้มงวดมาก จึงทำให้โรงเรียนสามารถเปิดทำการได้ตามปกติโดยไร้การระบาดของโรค ในขณะเดียวกันสถาบันก็พบว่าร้อยละสี่สิบหกของเด็กอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครบโดสแล้ว แต่อัตราการฉีดวัคซีนกลับลดลงอย่างต่อเนื่องในแต่ละสัปดาห์
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ